จับ นี่ ขึ้นไว้นี่ เอาหัวมันอัด
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศคอยค่ำยามแลงทุกคน นี่ ก็จะมีเสียงรถซิ่ง เพิ่น สบานเพิ่นไปงัดมันมาทุกคน พิเศษคลิปนี้สาวนกมี อย่างมาให้ทุกคนได้เบิ่งนี่แม่เฒ่าแพทย์นึ่งข้าว แม่เฒ่าแพทย์เพิ่นอุ่นเขาโอ้เพิ่นมาเขาบ่ทุกคน เบิ่ง นึ่งข้าวหนึ่งเอ๊เก่งเนาะ เบิ่ง โอ้เพิ่นมาเขาทุกคน เพิ่นมานึ่ง เก่ง ดี <laughs> มาเขานึ่งเขาแล้วเก่ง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  นึ่งเขาก็เป็นแล้วเนาะ ดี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  พูนสาวลีเพิ่นก็ อยู่ทางนั้นทุกคน เดี๋ยวสนุกจะให้ทุกคนเบิ่งแม่เฒ่าแพทย์ เนาะ ดีใจที่แม่เฒ่าแพทย์เพิ่น รู้จักพัฒนาตัวเองทุกคน อาบน้ำก็อาบแล้ว นึ่งข้าวนึ่งน้ำหูเดียวก็เป็นแล้ว ยังแต่แต่งกินแม่นี่นะแต่งกินกะ แต่ละมือลูกนกกะจิ แบ่งมาให้ บางมือก็สาวลีเนาะ ดีใจดีใจ <laughs> ยังว่าลูก <laughs> ทางลูกบุญมี อยู่นำนาเพิ่น <laughs> แต่ละมือก็หานาเพิ่นมาเอาช่วย เวลาสนุกเฮ็ดเวียกเนาะ อืมแม่เฒ่าแพทย์เพิ่นนึ่งข้าวแล้วนึ่งข้าวเป็นแล้วยังว่าลูกเหรอยังว่าสาลีก็นึ่งข้าวแล้วแม่เฒ่าแพทย์ก็นึ่งข้าวแล้วเนาะแบ่งแค่หัวอืม <laughs> หอมแล้วได้เนาะอาบน้ำแล้วบ้าเนาะอาบน้ำแล้วหอมแล้วเดี๋ยวลูกไปเบิ้งอันฮอดเขาลูกกันเด้อนึ่งนำกันสามคนสามหวดเลยเนาะ <laughs> ลูกก็นึ่งอยู่หุ่นแม่ก็นึ่งอยู่นี่สาลีนึ่งอยู่หุ่นเนาะพอกินอะไรอีแบงมาส่งเด้อเอ้ยพอกินอะไรอีแบงมาส่ง ผมแม่เปียกแม่วีห่มกันเด้อแม่วีห่มแล้วแม่เอาเด้อแม่วีห่มวีห่มแล้วแม่เอาเด้อเออเอาอุ้มโลดดูอุ้มโลดดูสะอ่อนเชื่อแม่แล้วอุ้มหาเบิ่งไก่นั่นน่ะอุ้มไก่ยายเพชรนึ่งข้าวดังไฟใส่ได้เด้อดังไฟดังไฟได้เด้ออืมฟืนเพิ่นก็ไปหาเองเลยเออเอามาไว้นั่ง <laughs> เฮ็ดไว้ให้นั่งตัวเองเลยเย็บเอาเนาะเอาไว้นั่งมันเลยเย็บเอาใช่ดีใจเนาะทุกคนที่เห็นแม่เท่าแพทย์เพิ่นพัฒนาตัวเองอาบน้ำมือสวยนี่ก็อาบน้ำสาวหัวเนาะหอมง่อยๆเลยหอมสบู่หอมแชมพูเดี๋ยวนี้บ่ได้เหม็นซาบคือเก่าแล้วได้มีแต่ยามฝนตกเนี่ยจังจิซับคือเก่าน่ะเนาะ <laughs> ฝนตกแล้วบ่อาบน้ำ มื้อเช้ามื้อแลงเพิ่นก็นึ่งข้าวอุ่นข้าวแล้ว มื้อใดข้าวเย็นเพิ่นยังเพิ่นก็อุ่นข้าวทุกคนเพิ่นก็ฮู้ได้เพิ่นฮู้ประหยัดได้ มื้อใดข้าวเย็นเพิ่นยังเพิ่นก็อุ่นข้าวอุ่นข้าวข้าวเย็นมืดเพิ่นก็มานึ่งในควันออกกุ่นๆละ
จับของมันเป็นชุดนี่ขึ้นไว้นี่เอาหัวมันอัดนี่อันนี้น่าเก่งเป็น
บ่ได้อยู่ป่าบ่อนมีลมใหญ่มาบ่ได้ตัดห่มจูดเด้เนาะห่มก็ยาวเนาะ <laughs> สบายหลายแล้วแม่เฒ่าก็ได้น้ำเพิ่นก็ต้มกินได้ทุกคนให้มาให้เพิ่นก็ต้มกินคือเก่าสนุกเอาน้ำที่กรองเอาเนาะมีเครื่องกันตองเฮานะสนุกเอาน้ำที่เฮากันตองออกมาให้เพิ่นก็บ่กินคือเก่าเพิ่นต้มเอาต้มเนาะนี่เพิ่นเอาหม้อก้าหน่อยนี่เนาะเนาะต้มนะเนาะนี่เพิ่นเอาหม้อนี่ต้มน้ำคือมีถุงยางเอาใส่เฮ็ดหยังเนี่ยเอาอัดไว้บ่ให้นำอันบ่ให้แมงไหม้เข้าเนาะ <laughs> บ่ต้มแล้วก็เอาออกมันอีเปื่อยเข้าในควันขึ้นละเด้เนาะฮอดเข้าก็ได้ ดีใจ <laughs> สาลีก็นั่งเฝ้าหดเขาอยู่คนทุกคน นี่ สาลีก็ได้ สาลี ได้มาเขาบ่หรือว่าอุ่นเขาเย็น
อ่าเข้าแล้ว
มาเขาแล้ว
อืมต้มแล้ว
เออ กะเอปอซุปยา <laughs> อืมเขียวขนาดเลย อืมปลุกขนาดยาก็ได้ อ่ะลองไข่เบิ่งดูลิ นี่ เริ่มมีขึ้นแล้วเนาะ คุมไฟใช่เด้อ อืม ไปไปหาแม่ เท่าแพทย์ทุกคนไปหาแม่เท่าแพทย์ก่อนเด้อ ขิวยาลุงจัน <laughs> ขิวยาสูบ ลูกบุญมีก็ได้ อืมอืมอืม อยู่นำนาเห็น ปาดปลุกขนาดทุกคน เฮ้อปลุกคักเด้อยาลุงจัน ใจ <laughs> มันแล้ว หุ่นหุ่น อืม ห้องจี๊ดจี๊ดอยู่เด้อ ไอ้บุญมีเด้อ บุญมีบุญมีเด้อ <laughs> เอาโอเคนะทุกคนเดี๋ยว สาวนกก็จะได้ ไปหาลูกบุญมีก่อนทุกคน จะได้ไปเอาลูกบุญมีก่อน เดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี